แหน่เนื้องามงาม เนื้อสีแดงแดง
สวัสดีครับมื้อนี้มาเมนูอีสานบ้านเรา คั้นส้ม ส้มเนื้อครับ โดยศรีภรรยา เครื่องปรุงเอาลงไปเบิดแล้วครับ ลืมถ่ายว่าหั้น ก็จะมีข้าวเหนียวที่จะเฮ็ดให้มันส้ม ก็มีเกลือที่จะบ่เฮ็ดให้มันเน่า แล้วก็มีผงชูรสเฮ็ดให้มันนัวครับ แล้วก็มีลูกโดดพริกครับ เติมลงไปห่อละหน่วยสองหน่วยก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่คนมัก ห่อใบตอง
คล้ายๆตอนห่อตอนใส่บักพริก
คั้นโดนปานใดนี่
หั่นจนมันบ่ติดมือพู้นล่ะ
อืม พ่อใหญ่รถเลายังมาว่าหั้นว่า คั้นเร็วเร็วแหน่หิวข้าวแล้ว <laughs> เอ้า จะบ่ทันได้เป็นเจ้าสิกินเลยบ่ว่าซั้นว่าถามเลา เอ้า หิวแล้วเนาะว่าซั้น
พอแล้วไหม ให้ทายไหม
บ่ของเรามันยาวเดะ คั้นไปโลด
แล้วเราอยากเอาเกลือใส่
อืม แต่เบิ่งก่อนบ่ เพิ่มเกลือบ่เฮ็ดหลายเด้อ กินบ่เลิก เพิ่มเกลืออีกหน่อยหนึ่งครับ แตะเบิ่งล่ะ มันบ่ทันนัว
ลูกจะให้ไอ้ชิมเบิ่งว่าจะสิเค็ม
อืม เริ่มแล้ว เริ่ม เริ่มได้แล้วเริ่มจะได้แล้ว
เริ่มเหนียวแล้ว
นะครับ จะขยำ
ทานสองมือมันก็เหนียวไว
ขยำ ขยำ จนกว่ามันจะบ่ติดมือครับ ตามสูตรผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาว่า ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์นะครับเด้อ ส้มงัว เดี๋ยวจะถ่ายตอนที่มันขึ้นรูปหรือว่าห่อ ห่อเป็นห่อล่ะครับ ว่าจะจะแซ่บส่ำใด ว่าห่อใหญ่ส่ำใดครับ
ปั้นละสิบบาทจ้ะ ได้บ่ นี่ปั้นละสิบบาท แล้วเฮ็ดห่อละสิบบาท
ใหญ่เดะเนี่ยถือว่าใหญ่ บ่ใช้ได้พออยู่พอกินเลยล่ะ สำหรับผู้ซื้อไปก็บ่ บ่ขาดทุน เพราะมันได้หลาย สิบบาทนี่ก้อนใหญ่บ่ ก้อนบักใหญ่เลย ใบตองน้อยน้อยครับ บ่คือจั่ง
เฮ็ดใบตองสองชั้นจ้า
เอ้อ บ่คือจั่ง อั่น ที่เราไปซื้อปกติเนาะ
ขายนำบ้าน
ใบตองว่าซั้น <laughs> พันจนว่า
อันนี้ทำขายตามบ้านเฉยๆ บ่ได้เฮ็ดส่ง
บ่ได้เฮ็ดเรื่อยเรื่อยเด้อครับ โดนโดนจั่งเฮ็ด มันอยากเฮ็ดก็จั่งเฮ็ด เฮ็ดให้ปันหมู่กินนำ นี่ครับก้อนบักใหญ่นะ ก้อนละสิบ แถมฮอดใบตอง คุ้มคัก
แถมฮอดบักพริกเดี๋ยวจะห่อไปพร้อมแล้วบัดนี้
แถมฮอดข้าว <laughs>
พอเห็นกินบ่
ดึงไปใส่ตัวเจ้าของไว้ล่ะ อ้าวก็เบิ่งอีกห่อหนึ่งครับ นี่ ห่อใหญ่ๆเลย
ห่อบ่งามดอกพับเอาพับเอาโลด
หนังยางมัดไว้ นี่ครับสองห่อแล้ว ห่อใหญ่ๆเลยครับผลละสิบบาท ตอนนี้ใกล้จะแล้วแล้ว ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ หลายห่อแล้ว โอ้ ห่อละสิบบาท